สอบถามค่ะน้องแปดเดือนแล้วนะคะกินข้าวโอ๊ตนะคะซีรีแลกตั้งแต่หกเดือนนะคะตอนนี้น้องไม่ค่อยกินเลยค่ะทนทำไงดีน้องกินนมแม่ล้วนจริงๆน้องบอกเลยว่าในเรื่องของเด็กอะค่ะแปดเดือนโดยธรรมชาติแล้วค่ะเด็กแปดเดือนเก้าเดือนนะคะเนาะหรือประมาณสักตั้งแต่แปด เก้าเดือนไปเลยนะหนึ่งปีสองปีสามปีอย่างเงี้ยค่ะเราจะเจอว่าเด็กในวัยนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะไม่ค่อย enjoy กับการกินอ่ะมีความที่บอกว่ากินข้าวยากนิดนึงอ่ะมีความที่แบบเลือกกินเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบการบังคับบดตักป้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใน feel ของตรงนี้เองนะคะคือ แปด เก้า เดือนเนี่ยค่ะมันจะมีพัฒนาการนะคะคือเขาอ่ะสามารถใช้มือของเขาค่ะหยิบจับอาหารนะคะได้อิสระเพิ่มมากขึ้นทีเนี้ยถ้าเราอยากจะส่งเสริมนะคะให้น้องเด็กนะคะในวัยนี้นะคะเนาะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องลองปรับรูปแบบการกินยกตัวอย่างเช่นถ้าเดิมทีอะค่ะกินเป็นแบบบดตักป้อนอ่ะลองเปลี่ยนนะคะมาเป็นแบบ finger เอ่อ finger food นะคะหรือว่า บี แอล ดับเบิลยู ดูเพื่อให้น้องค่ะมีความที่แบบ enjoy กับการที่ใช้มือของเขาค่ะหยิบจับอาหารเข้าปากเขาควบคุมการกินด้วยตัวของเขาเองเนี่ยค่ะบางทีเขาจะรู้สึกว่า enjoy ม่วนนะคะมากกว่าการที่เราบังคับบดตักป้อนหรือถ้าสมมติว่าเราจะบดตักป้อนก็ได้แต่ขอให้มันมีในส่วนของแบบให้น้องได้ฝึกใช้มือของเขาอะค่ะหยิบจับอาหารกินเองยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะอาจจะเอาข้าวสวยนะคะเนาะที่หุงสุกเม็ดนิ่มเลยนะคะปั้นนะคะให้มันได้ลักษณะคือแบบเนี่ยประมาณนิ้วก้อยเราความยาวประมาณนิ้วก้อยความหนาประมาณนิ้วก้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากรู้ว่าแบบมันต้องนิ่มขนาดไหนเราลองเอาข้าวที่เราปั้นค่ะบีบมันจะเละคามือเราเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นพวกไข่เงี้ยเราอาจจะเริ่มจากในส่วนของกลุ่มโปรตีนคืออาจจะเอาเป็นไข่ต้มเงี้ยก็ได้ค่ะไข่ต้มมาหั่นนะคะให้มันมีความหนาแล้วก็ยาวประมาณนิ้วก้อยแล้วก็วางนะคะที่ด้านหน้าลูกเนี้ยค่ะแล้วลองดูซิลองเปิดโอกาสกระตุ้นดูซิว่าเนี่ยมีแบบเนี้ยเขาอยากจะอยากหยิบจับกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะลองดูบางบ้านก็คือพอใช้มุกเนี้ยปรากฏว่าอ้าวกินได้เก่งเพิ่มมากขึ้นนะอะไรเงี้ยอ่ะลองดูนะคะเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าอ่ะลองอันนี้อีกวิธีนึงกับอีกวิธีนึงก็คือว่า ก็ยังคงบดตักป้อนได้เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะต้องแบบปรับรูปแบบใหม่นั่นก็คือว่าจะต้องให้น้องค่ะฝึกเลิกมื้อดึกก่อนคือถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนนอนหลับยาวไม่ได้กินอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บนะคะถ้าสมมุติว่ามื้อเช้าอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อย enjoy กับการกินเท่าไหร่ส่วนใหญ่คือมื้อเช้าเนี่ยจะกินไม่เยอะจะมาหนักเป็นมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นซึ่งแปดเดือนเนี่ยก็คือจะกินข้าวอยู่ที่ประมาณสองมื้อเนาะเราอาจจะแบบขยับมากินเป็นมื้อสายๆแบบนี้ก็ได้แล้วก็นั่งกินนะคะเนาะกับคุณแม่อ่าอ่าแม่ป้อนอ่าแม่ป้อนน้องแล้วแม่ก็กินด้วยแบบนี้อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเป็นสายบดตักป้อนเงี้ยค่ะก่อนกินข้าวจะต้องมีการงดนมงดน้ำงดขนมนะคะงดผลไม้นะคะก่อนกินข้าวอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้วแต่ถ้าสมมติบ้านไหนกินยากก็สี่ชั่วโมงไปได้เลยเพื่อที่ให้กระเพาะน้องหาว่างนะเวลาที่แบบกระเพาะว่างก็จะหิวเวลาแบบมานั่งกินเงี้ยค่ะก็จะแบบกินข้าวได้เยอะมากขึ้นอีกอันนึงก็คือว่าอาจจะต้องแบบพาน้องไปทำพัฒนาการอย่างสมมติว่าแปดเดือนใช่ปะนั่งได้เอี้ยวตัวได้บางบ้านคลานได้อย่างเงี้ยค่ะบางบ้านแบบเหนียวตัวเกาะยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในกรณีแบบนี้ไปฝึกพัฒนาการให้เขาแบบเหนื่อยๆอ่าเวลาที่แบบเด็กๆเล่นนะคะหรือว่าแบบเหนื่อยเงี้ยค่ะก็จะมีความที่แบบอยากกินอาหารเพิ่มมากขึ้นอ่าพอช่วยได้นะคะเนาะลองดูแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะคือ เมนูข้าวมันอาจจะยังปรับอะไรได้ไม่มากมาย แต่ว่าสิ่งที่จะแบบตรึงตาตรึงใจเด็กได้นั่นก็คือสีสันของอาหารนะคะ ที่มันมีการที่แบบสีส้มจากแครอทเอ้ยนะคะเนาะสีเขียวจากผักโขมเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้น้องเขามีความรู้สึกว่ามันดูน่ากินอ่ะมันได้มันไม่ได้น่าเบื่อมากอะไรประมาณนี้อ่ะลองปรับดูนะคะเนาะเป็นไอเดียนะคะนะให้คุณแม่ลองเอาไปปรับดูประมาณนี้นะคะเนาะเด็กแต่ละคนเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าจะ work หรือไม่ เวลาที่เราทำอะไรค่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ปรับอย่างน้อยเนี่ยประมาณสักเจ็ดวันเนาะเออลองดูนะคะน้อง feedback กลับมาด้วยนะว่าเป็นอย่างไรไปต่อ